ณแดนดินทินดอกซากุระ กรุงโตเกียว
ลูกผู้ชายญี่ปุ่นทุกคน มีหน้าที่ป้องกันรักษาศักดิ์ศรีเกียรติยศของชาติ และองค์สมเด็จพระจักรพรรดิ จงนำธงอาทิตย์อุทัยของเรา ไปโบกสะบัดย้ำทุกๆแห่ง ที่ทัพเราก้าวผ่าน กองกำลังของเราต้องเข้าสู่ประเทศไทย เพื่อเป็นทางผ่านไปยังอินเดีย ส่วนกองกำลังอื่นๆของญี่ปุ่นขณะนี้ ก็กำลังเข้ายึดเอเชียทั้งหมด มิโยชิ วาตารุ นายทั้งสองต้องช่วยฉันทำภารกิจให้สำเร็จ
เฮ้ย พวกผม ตัวกำลังพลอย่างพร้อมสับแล้วครับ ท่านผู้พันไซโตะ เอาพวกเราเดินทัพ